พบกับป๊อกเด้งเช่นเดิมครับ วันนี้ป๊อกอยู่กับเจ้า New Xpander ในรุ่น HEV นะครับ วันนี้มารีวิวก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สีที่เป็นกลุ่มเทาดำสีทึบๆสีเท่ๆนะคะวันนี้มารีวิวให้ลูกค้านะครับ ได้ยลโฉมกันนิดหนึ่งว่าในรุ่นนี้นะครับ ออกมาสวยไหมชอบหรือเปล่ากับสีนี้ เดี๋ยวดูรอบคันเลยครับ ได้ดูรอบคันแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สีนี้นะฮะคงจะถูกใจหลายๆคนนะฮะซึ่งจุดเด่นของเจ้า ไฮบริดในรุ่น New Xpander HEV นี้นะครับ ข้อดีของเขาเลย เขานั่งได้จริงถึง 7 ที่นั่งนะครับ จะมาเล่าให้สู่ฟังว่าในรุ่นนี้ลูกค้าผมก็คือด้วยความที่ อยากจะลองจริงๆว่าไปได้จริงหรือเปล่า 7 ที่นั่ง วันนั้นลูกค้าผมมาลองถึง 10 ท่าน ลองนั่งเลยนะ ว่าไปได้จริงหรือเปล่านะครับ บอกเลยลูกค้าบอกว่าฉลุยชอบนะ ชอบเลยไป 10 คนได้ขนาดนั้นคือมีทั้งที่ปรึกษาการขายไปด้วยนะครับ และลูกค้าอีก 9 ท่านร่วมผมมาเป็น 10 พอดีนะครับ ด้านท้ายนั่ง 4 ท่าน แถวกลางนั่ง 4 ท่าน และมีผมนั่งด้านหน้าและกับลูกค้า บอกว่าเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าในรุ่นไฮบริด การออกตัวดีเลยแน่บอกเลยว่าลูกค้าหลายคนจะบอกว่า เอ๊ะ มาเป็นไฮบริดแล้วการออกตัวเป็นยังไง บอกเลยนะฮะพุ่งดีมากตั้งแต่การออกตัวเลยนะ การเร่งแซงอะไรทุกอย่าง บอกว่าไปได้ทุกที่ทั่วไทยแน่นอนนะครับ แถมได้ความประหยัดที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเขาเคลมมาอยู่ที่ 19.2 แต่โดยเฉลี่ยเขาอยู่ที่บอกว่าตั้งแต่ 17 18 เนี่ยสบายนะครับ บางท่านทำได้สูงสุดถึง 25 นะครับ ก็ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็บอกเลยว่าเจ้าคันนี้นอกจากให้ความคุ้มค่าเรื่องของเป็นรถครอบครัวที่คุณควรมีเนาะเรื่องของความประหยัดเรื่องของการใช้งานที่มันหลากหลายนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของออปชันเขาก่อนละกันว่าในรุ่นนี้ให้ออปชันอะไรมานะครับ ความปลอดภัยเดิมๆนะครับของ Mitsubishi ในรุ่นนี้นะฮะให้มาก็คือนะครับ ก็จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ เวลาที่เราถอยจอดนี่จะมีพร้อมเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ไม่มีเตือนการชนด้านหลังนะครับ ไม่มี blind spot warning นะครับ แต่ลูกค้าก็ใส่นี้เข้าไปนะฮะ ก็เป็นตัวนี้แหละนะครับ เซ็นเซอร์ท้ายเพียงพอหลายคนบอกว่าป๊อกเอ้ยพี่อยากจะใส่ประตูท้ายไฟฟ้าป๊อกแนะนำไหมบอกเลยนะฮะว่าไม่แนะนำนะครับและประกันมันจะขาดไหมถูกต้องนะครับถ้าอะไรที่ไปดัดแปลงตกแต่งที่นอกเหนือจากโรงงานมาแล้วประกันขาดทันทีถ้าเกิดข้อเสียหายขึ้นมาอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหมาแล้วเสพจากของแต่งอันนี้บอกเลยว่านี่คือข้อเสียที่เซลล์ไม่ได้บอกนะอ่ะมาดูข้างๆก่อนนะครับ สีสวยนะรุ่นนี้วัยรุ่นชอบมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสีนี้บอกเลยว่าข้อดีเขาคือ ดูแลง่ายนะครับขอบเขาจะเป็น17นะครับ ซึ่งตรงนี้หลายคนบอกว่าอยากจะเอาไปเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ18ทำได้ไหมนะครับทำได้นะแต่ตัวหน้ายางตัวนี้ควรที่จะแคบลงหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นแค่อันนี้มันจะเป็น205 55 R17 นะครับ แต่ลูกค้าที่ไปเปลี่ยนที่เป็นขอบ18อ่ะก็จะเป็น225 45 R18 ได้แก้มตัวนี้จะแคบลงนะครับก็ทำให้รถมันนุ่มนวลขึ้นแหละนะครับแต่อัตราการประหยัดอาจจะน้อยลงนะก็ให้ระวังนิดนึงนะครับเรามีบริการเปลี่ยนให้ถ้าใครสนใจที่จะเปลี่ยนในส่วนของแม็กก็เอาตามที่ชอบเลยแล้วกันนะครับของตกแต่งของเขาที่สิ่งที่ควรมีแหละอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวเบ้ารองมือกันรอยนะอันนี้ช่วยได้ครับช่วยได้บางคนไม่ชอบคิ้วกันสาดอันนี้ก็จริงนะฮะแต่ฟิล์มต้องติดนะครับทีนี้เรามีบริการติดฟิล์มก็จะเป็นของตัวไฮคูเอยไลมิน่าเอยลูกค้าเลือกเกรดได้ว่าจะเป็น แบบดำหรือว่าแบบใสหรือว่าเป็นแบบสีก็มีนะสีฟ้าสีเขียวใส่ก็ได้เติมมาได้เป็นวัยรุ่นมานิดนึงก็ได้นะครับแต่คิ้วกันสาด หลายคนบอกว่าไม่ชอบ นี่คือถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหมมีนะเวลาที่เราเลื่อนกระจกลงมาเพื่อให้อากาศถ่ายเทเวลาที่เราต้องการระบายความร้อนในขณะที่เราจอดสนิทนะครับจอดตากแดดตรงนี้ก็ช่วยได้เวลาที่ให้อากาศระบายเข้าแต่กันฝนได้ด้วยนะครับแต่บางคนบอกว่ามันทำให้เสียงเข้าห้องโดยสารมากขึ้นเวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วสูงๆอ่ะอันนี้ก็ มีเสียงเพิ่มขึ้นนั่นเองแต่คันนี้เงียบครับเงียบครับเพราะว่าเขาจะมีระบบเรื่องของการป้องกันเสียงจากห้องโดยสารแล้วก็ภายนอกห้องโดยสารเงียบทุกที่นั่งนั่งสบายทุกที่นั่งจริงๆเนาะอ่ะมารีวิวในส่วนของ แถวกลางเขาก่อนนะแถวกลางเขาก่อนนะครับความสุขสบายของเจ้าคันนี้แน่นอนนะครับก็คือเป็น7ที่นั่งนะครับนั่งสบายทุกที่นั่งตัวนี้นั่ง4คนสบายๆเลยนะครับเอนได้นะครับเอนได้นะครับหรือว่าเราจะพับ เพื่อเก็บแล้วก็นอนได้เลยในขณะที่เราเดินทางลูกง่วงนอนแต่ไม่อยากจะนั่งนะฮะพับนอนได้เลยเอาเบาะนุ่มๆใส่เข้าไปนอนได้เลยความสูงของลูกค้าอยู่ที่ประมาณ175 180 สามารถนอนได้ไหมนอนได้นะครับก็พับเบาะให้เรียบแล้วก็เอา ที่นอนนุ่มๆวางแล้วก็นอนได้เลยคนขับขับไปเงียบสบายแน่นอนตัวนี้มีแอร์ด้านหลังนะครับตัวนี้คือสามารถที่จะเป็นคอยแอร์แยกนะครับให้ความเย็นทั่วถึงไปถึงด้านหลังแน่นอนแล้วก็จะมีตรงแถวที่3ตัวนี้นะครับก็จะมีที่รองรับของ ให้คนนั่งได้สบายนะครับ เพราะเบาะเขาไม่เอียงมากนะครับ เวลาที่จะเราพับเนี่ยเบาะก็ไม่ได้เรียบสักขนาดนั้นนะครับ จะมีอาการชันนิดๆอยู่เนาะ อันนี้คือ ทำไมข้อดีของเจ้าคันนี้เวลาที่ นั่งแถวท้าย แล้ว ผู้ที่นั่งแถวที่3อะครับเขาจะสูงกว่าคนที่นั่งแถว2และแถวแรก เพราะนั่นคือทัศนวิสัยของคนนั่งแถว3อ่ะ มันรู้สึกไม่อึดอัด เพราะเขารู้สึกว่าเขาสูงกว่า แต่บางรุ่นคือทำต่ำกว่าและมองขึ้นอึดอัดใช่ไหมมันจะบล็อกไปหมดนะอันนี้คือข้อดีอย่างอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะตัวนี้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ ก็คือเวลาที่เรากดเปิดปิด แล้วก็มีระบบป้องกันการโจรกรรมให้ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็น Keyless Operation System ในตัวกุญแจนั่นเองนะครับ ตัวนี้ดีไซน์มาใหม่หมดแหละครับนะฮะพร้อมกับเกียร์ตัวนี้นะครับเป็น single gear หรือว่าเป็น Electric Shift นะครับ ก็ให้มาแบบใช้งานง่ายนะครับสำหรับผู้หญิงที่ใช้งานใหม่ๆ หรือคนที่เพิ่งหัดขับรถก็ใช้งานง่าย อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย เพราะว่าคุณไม่ได้แบบไปลองหลายแบบนะ ยิ่งมาลองขับกับคันนี้เลย นี่บอกเลยว่ามันดีมากนะครับ ภายในนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่น GT นะครับ ก็จะประดับด้วยเรียกว่า soft touch นะครับ บริเวณที่คอนโซลหน้านะครับ ตรงแถวกลางตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆ ก็เกือบดำนะ ผมว่ามันเข้มดี แต่ข้อดีของรุ่นนี้คือเขามาประกอบที่ไทย เพราะฉะนั้นแล้วคือได้อารมณ์ความเนียนของการประกอบรถแบบโอ้โหเนียบเนียบเลยนะฮะทีนี้นะ เดิมๆแบบนี้ผมแนะนำนะผมว่ามันสวยดี ซึ่งหลายคนบอกว่าเอาไปใส่สเกิร์ต อันนั้นก็แนววัยรุ่นเกินไปเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เลย ผมก็ว่ามันประหยัดดีแหละนะครับสำหรับใครหลายคนแบบว่าเอ๊ะเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอางบไปเพิ่มดาวดีกว่า อันนี้น่าสนใจนะครับอ่ะมาดูด้านหน้าก่อน เจ้าคันนี้ ยังให้เรียกว่ามิติของรถยังเท่าเดิมนะครับ ความโฉบเฉี่ยวความหรูหราของสีนี้ พร้อมกับความเป็นวัยรุ่นนะครับ หลายคนบอกว่าเป็นสีเทาดำเนี่ยมันจะออกแนวไหน ผมว่ามัน ก็เกือบดำนะ graphite grey ก็คือพอมองแล้วคือมันจะมีทั้งเฉดดำเฉดเทาและเฉดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันเหมือนเฉดสีเป็นแบบ สีกลมเข้ามาผสมอ่ะอันนี้สวยสวยเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟแบบออโต้นะ ปัดน้ำฝนก็ออโต้นะครับ จะมีเรดาร์ด้านกระจกครับในการตรวจจับทั้งแสงและปริมาณน้ำฝนที่ผ่านกระจกลงมา เพราะฉะนั้นแล้วคือเวลาที่ลูกค้าขับรถปื๊ดลงไป ตรงอุโมงค์ไฟเปิดเลยไม่ได้เข้าไปในอาคาร อันนี้ก็เปิดเลยนะครับ ถ้าไปผ่านฝนตกปุ๊บ ความเร็วของการปัดน้ำฝนจะขึ้นอยู่ที่ ปริมาณน้ำฝนและความเร็วของรถยนต์ อันนี้ก็ เสริมความปลอดภัยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบดิสเบรกนะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 205มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นแล้วคือหลายคนบอกว่าต้องลุยน้ำได้ระดับไหน ก็ปกติเลย ระดับปกติเลยนะ ก็คือเหมือนรถยนต์ที่เป็นสันดาปเลยก็ประมาณครึ่งประมาณนี้นะฮะหรือถ้าน้ำมันว่าไม่ใช่น้ำมันไม่ไหลเข้าไปห้องโดยสาร ถือว่าปลอดภัยแล้วเพราะฉะนั้นคือก็อย่าให้รถเข้าไปห้องโดยสารก็พอนะครับเวลาขับรถไปที่ข้างนอกเนาะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ นี่คือสวยเลยนะ แนะนำแบบโอ้โหผมเห็นแล้วคือแบบว่า แต่งก็แบบของลูกค้าแหละลูกค้าอยากแต่ง แต่แบบเนี้ย มันได้ส่วนทรงที่ดี และเอางบการแต่งไปทำอย่างอื่นนะครับ มาซื้อ service package ก็ได้นะครับ มูลค่าอยู่ที่โอ้ย30,000กว่าบาทนะ ก็จะช่วยให้ประหยัดในการค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะครับอ่ะถ้าใครสนใจข้อมูลรถตัวนี้นะครับ ก็ถามมาได้ เครื่องยนต์เท่าไหร่แรงม้าเท่าไหร่แรงบิดยังไงขับขี่สบายไหม ข้อดีของคันนี้เครื่องยนต์1,600 116 แรงม้าในมอเตอร์ 95 แรงม้าในเครื่องยนต์ แล้วให้บิดมันทำงานยังไง แล้วเครื่องยนต์มาทำงานตอนไหน เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับสำหรับลูกค้าที่ สอบถามป๊อกมาว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงป๊อก เจอกันคลิปหน้า นะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมจะบอกว่าตัวเครื่องยนต์ล้วนๆเลยในคลิปหน้านะครับป๊อกจะไปบอกว่าเครื่องยนต์ทำงานยังไงทำยังไงถึงจะขับขี่ประหยัด อันนี้น่าสนใจนะ ความเร็วที่เท่าไหร่ที่เรียกว่าเป็นโหมด eco แล้วความเร็วที่เท่าไหร่ แล้วขับขี่โหมดไหนมันจะประหยัด เดี๋ยวไปเจาะลึกในส่วนของตัวเครื่องยนต์พร้อมระบบการขับขี่ที่หลากหลายในรุ่นนี้มาให้ถึง 7 โหมดนะครับ การขับขี่ที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากในรถยนต์รุ่นนี้ เพราะเขาก็คือเรียกว่าปัจจุบัน ไม่ได้โม้นะ เขาคือเจ้าตลาดอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในประเทศไทยในกลุ่ม SUV หรือว่า Mini MPV ในยอดขายตอนนี้พุ่งมามากนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวที่เป็นรุ่นกลุ่มไฮบริดมาเนี่ย บอกเลยว่าเขาแบบโอ้โห มิตซูบิชิ พุ่งอีกแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ ถ้าใครสนใจรถยนต์รุ่นนี้ ราคาเริ่มต้นในช่วงเปิดตัว 912 เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเลยช่วงเปิดตัวนี้ไปมาลุ้นราคากันอีกทีหนึ่งว่าจะราคาเท่าไหร่ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ รวมไปถึงข้อเสนอที่ดีนะครับ ที่ตรงใจกับลูกค้าและที่สำคัญคุณได้ความคุ้มค่าของการบริการที่ยอดเยี่ยมจากเราที่นี่ที่มิตซูอิมเพรสชั่นเรามีบริการส่งมอบรถฟรีให้ลูกค้าถึงบ้านด้วยนะครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจ เรามีบริการส่วนของการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านพร้อมส่งมอบรถฟรีให้ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ มาหาป๊อกเด้งเลยสนใจรุ่นไหน ข้อมูลยังไง หรือ อะไรอย่างนี้ ไปเจอเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ปรึกษาป๊อกเด้งหน่อยว่ามันคุ้มไหมโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ยินดีที่จะเปิดเผยข้อมูลเพื่อความคุ้มค่าของลูกค้าปรึกษาได้ แม้แต่ เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระบวนการจัดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ โทรสอบถามได้นะครับ ไม่จำเป็นจะเป็นลูกค้านะ ใครก็ได้เลยนะครับ เม้นต์มาถามก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้ตอบทุกคอมเมนต์ใน YouTube ของป๊อกเด้งนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ โทรหาป๊อกเด้ง 0930199901 อีกรอบหนึ่งก็ฝากกันด้วย ฝากกดไลค์ ฝาก Subscribe ให้ป๊อกเด้งหน่อย เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้ เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีจ้า
ตืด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